กราบสวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลาหกห้านะครับ หนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับ หนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลักหนึ่ง หลักแปด หลักห้า หลักสอง หลักเก้า หลักสาม หลักหก อีกรอบนะครับท่านผู้ชม ให้หลักหนึ่ง หลักแปด หลักห้า หลักสอง หลักเก้า หลักสาม หลักหกนะครับ หนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลานำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลาหกห้านะครับ หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์นะครับท่านผู้ชม หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์นะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลักหนึ่ง หลักแปด หลักสาม หลักห้า หลักสอง หลักหก หลักเก้า อีกรอบนะครับ ให้หลักหนึ่ง หลักแปด หลักสาม หลักห้า หลักสอง หลักหก หลักเก้านะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์นะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ สิบหก ตุลาหกห้านะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เลขรองนะครับท่านผู้ชม เลขรองนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม แปดห้า แปดหก ห้าหก สามห้า หกเก้า แปดห้า แปดหก ห้าหก สามห้า หกเก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพสุดท้ายท้ายสุด ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ งวดนี้มันๆเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคนรวยรวยรวยสวัสดีครับ